สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อกับเฮาช่องถิ่นอีสานคือเก่าค่ะกระตาหน่อยคือสิฮู้แล้วค่ะเนาะสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดละโงกค่ะไปค่ะ มาเก็บเห็ดน้ำกันนะคะเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ ผมโก้ที่อีสานครับผมพบพวกกันคือเก่าพี่น้อง
จ้า
มื่อนี้ก็มาเก็บเห็ดหมายเก่าครับผมพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับผม มันแม่นหยังอันนี้คือกระดอกกระเดียแท้ดิพุ่นล่ะ แต่สวนครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะเฮาบัดนี้
เฮ้ยเฮ็ดจังได
ฮะ นี่นะครับพี่น้อง
สิบ่เก็บรถบ่สิฟ้อนสิล่ำซะก่อนบ่
ดอกเห็ดนี่ ปาดโต ไปจ้างหมอลำมางานก็เป็นอย่างละเฮา
<laughs> สร้างว่าแท้ ออก หมู่เดียวเลยนี่
นี่ครับพี่น้อง
เมืองไข่กับบ่ทันพุ่นน่ะ แม่นเบิดเลย
เฮ้ยหมู่นี่ได้อยู่ดอกสามร้อยดอกพี่น้องเอ้ย
ว้ายแม่นอยู่บ่
โอ้ยพุ่นใดน้องเอ้ย
ได้อยู่บ่
โอ้ย
มึงนะพุ่นน่ะล่ะ
ไอ้ว่ามันบ่อยู่เด้สามร้อยดอกนี่น้องเอ้ย
กำลังพุ่นน่ะแตกพายุพะยะขึ้นพี่น้องเอ้ย
นี่ครับพี่น้อง แม่นเบิดครับน้องหมู่นี่
แม่นแต่นี่โอ้ยแม่นเบิดทั้งหมด
เป็นละโงกขาวครับผมมันนี่
เอาเลยบ่
เอาล่ะลงมือลงมือลงมือ
ลงมือเลยบ่
อย่าปากดังอย่าปากดัง
โอ้พุ่นน่ะ
เพิ่นว่าอย่าปากดังพอเงียบ
โอ้โอ้โอ้เหยียบได้นี่เนี่ยนี่
ว่าก็เหยียบแล้วมองเข้าไปยังไงก็เหยียบแล้วเนาะ
อันนี้ขาวนี่ค่ะ
อืม
โอ้แล้วสิไปยังยังเหยียบเห็ด โตเป็นไข่ควบขึ้นมากกับพุ่นน่ะสนั่นอยู่
เอาเอาเอา
นะคะมาใกล้ๆมาให้พี่น้องเก็บน้ำ
อืม ใกล้ๆบ่
เฮ้ย เอาเก็บแบบสบายใจเลยเนาะ
โอ้ยอย่าปากดังอย่าปากดัง เห็ดละโงกเหลืองไปหน่อย ปาดเก็บเอาเลยเก็บเอาเลยเก็บเอาเลย เก็บเอาเลยไม่ต้องปัด
นี่ไปเอา เป็นเสื้อปีหนานี่ตัวบ่
อืมเสื้ออยู่ โอ้ยดอกเลยแม่
เก็บ
ขาดกิลีพี่น้องเลย
เดี๋ยวจะไข่แหละ
อืม
จะดอกแหละ
โอ้ยสามร้อยดอกบ่อยู่ว่ะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งทั้งผู้ทั้งจูมจูมมันก็จะบ่ทันได้นั่นอยู่บ่ได้แผ่นกล้องไปใส่อยู่
เอาอยู่บ่จังสิ
เอาเลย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 
เหลือนะ
อืมเอาเลยเอาเลย
บ่บ่อย ถ้าเฮาบ่เอาพี่น้องมาเห็นพี่น้องก็สิเอาคือเก่า
บ่บ่หมู่นี่เอาเลยเป็นนั่นเป็นแถวเป็นแถวเลย
ว่ามันจะบ่ออกแล้วเนาะค่ะ อู้ออกคือเก่าเฮ้ย โอ้ยตีนขี้แห้งก็ว่าอ้า
เหยียบแล้ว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 
เหยียบเลยได้นี่
เหยียบแล้วเอาเก็บไปเก็บไป
นี่คนมองสิเหยียบมันนี่ก็ไข่เห็ดได้นี่
นี่ครับพี่น้อง ไม่เป็นไรไหมก็เลย อือ บ่มีปัญหาน้ำมันนี่
ฮะ
เหยียบไปเลยนี่
มันก็สิมีอยู่หั่นแหล้วอ่ากระจ้าดอก
เก็บไปเก็บไป โอ้ ดอกเห็ดเป็นดอกงามพี่น้องเลย โอ้ ดอก นี่แต่ดอกพอดีแกงตัวนี้
น่าจะปาดอันนี้ไว้เนาะ
อืม
เฮาบ่อยากเอาเบิดจังซี่แหมเฮาอยากให้ไว้เป็นเสื้อเป็นหยังแหน่หั้นนะ
อืม
โอ้ดอกนี่แหม
ป่าทำเป็นเสื้อแหน่ปีหน้าพอได้ มันออกแบบนี้นะโอ้เสื้อไผ่ขนาดเลยเห็ดป่านี่ ผมก็ทำงานแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
แต่ซุ่มบานนี่ก็ได้เป็นร้อยดอกพอดีหน่อยแต่ซุ่มเป็น หัวแตกออกมานี่ ซุ่มเป็นไข่อีกบานนี่ฮะ เห็นเบิดแม่ดอกนะไหม
ไป
ดอกงามปะนี่อันนั้นบ่แม่นบ่นะ
แม่นหั่นแหละ
เก็บเอาเลยเก็บเอาเลย
อืมเขาสิ
อืม
แบบว่านี่นี่
อืม นี่กำลัง หัวกำลังแตก แล้วมันก็เก็บเอาเลยแล้วนี่ที่เหยียบนี่นี่ เก็บเอาเลยนี่ก็ได้มันจะแตกเลยนี่ มันไข่นี่เก็บให้พี่น้องเบิ่งเนาะตัวเป็นไข่นี่
โอ้ยหาสิมาสิความกระตาเฮาเด้นี่ เอารถบ่อ้าย
อืมเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไข่เห็ดละโงกอันเหลืองมันสิบ่ใหญ่คือขาวเนาะ
อืม
สังเกตมึงมันสิบ่ใหญ่โอ้ มันสิบ่ไข่ใหญ่คืออันเห็ดละโงกขาวว่ะ
อืม แสบคือเขา เห็ดละโงกเหลืองนี่นะมันแสบ
มันจะนัวกว่ากันบ่ฮู้คนว่าคือจังได
แสบเบิดว่าแต่เป็นเห็ดละโงกน้องเลย
บ่ต้องย้านพี่น้องเฮา โอ้พุ่นน่ะ ตัวนี้เอาไว้สักก้อนตัวนี้ตัวนี้ จังสีนะ
หักใหม่หักมันละ
อืมหักใหม่หัก หักใหม่หักเพิ่นปาดลงมาอีกก่อนเอาเอาปีหน้า ปาดเสือลงก่อน เก็บใจเย็นๆไปนี่ งามไปนี่ล่ะ
เก็บไปลองดูกันเลยเก็บบ่ โอ้ อยากเก็บน้ำเทียเนาะ พี่น้องเลยมามาพี่น้องมา เก็บเห็ดน้ำกันครับผม
ก็บ่ตัวนี้พอก่อนนี่
อืม
ตัวนี้ก่อนบ่
เอาเหลืองนี่ละก้อนอยู่พี่นะ เดี๋ยวสวัสดีขึ้นอย่างนี้เอาเก็บไตไปได้พี่
โอ้ยพุ่นน่ะ
อืม
รถมันสิเหยียบนี่
ไป
เนี่ยกระบาลแล้วนี่ตอน
อืม
สายๆมานี่
แงน
อืมจังสิ อุ้ย ปวดพูแล้ว แม่เป็นจุ่มอยู่เนาะ มีแข้งมีขาที่จริงเขาเก็บเขาเอาตัวมันมีแข้งมีขามันค่อยได้กินหลาย
อืม แบบซ้ำนี่ล่ะพอดีแซ่บ
เนาะมันนะโอ้
เฮ็ดนั่นน่ะ
ย นะ
ดีแซ่บได้หลายพร้อม ถ้าเอาไข่มันบ่ได้หลายครับผม
เนาะ โอ้ยได้จักดอกเราบ่ได้นับเนาะว่าแม่นเป็นอันเศร้าแล้วบ่
อืม โอ้ยก็บ่ว่าละสาว
เป็นเศร้าแล้วบ่นะ เอาเก็บมา
บ่ว่าแล้วเนาะพุ่นน่ะพี่น้อง
มามาพี่มาพี่
ใส่กระตาให้งามดอกเห็ดก็ได้ โอ้ได้การ
มาอย่ามา อย่ามาให้พี่น้องเฮาได้เก็บนำกันใกล้ๆนี่
นี่นบนนี้บ่มีบ่
ฮะ
มือกลองที่เหยียบเลยนี่ เหยียบแล้วเนาะ
คันแทนเอาซ้ำนี่แฮงสิคักเลยนี่ แต่ว่าบ่เฮ้ย
นี่ครับพี่น้องมือจะจ่อครับผม โอ้ยดอกงามครับ แต่ย้อนฝนบ่ตกพี่น้องเลยครับฝนตกนี่โอ้ถือฝนนี่ดอกมันสิ
ดอก
บ่งามปานใด
ดอกแพ็คคู่เลยเนาะ
นี่ครับออกอยู่เงาเลยนะครับพี่น้อง ออกอยู่เงากอเลยครับนี่เงาใหม่ครับผมนี่ หัวรุดซะเนาะ ใส่ตาก่อน
อย่าให้มันเปื้อนนะบางอย่าง
อืม เออเก็บออกงามๆมาเลย
อย่าเก็บแบบงามๆนี่นะ
เก็บออกงามๆสะอาดสะอาดเลย บ่ต้องฟ้าวครับผม
เก็บใจเย็นๆ โอ้ เฮ็ดอันออกอันนั่นเนาะ อืม ปาดเตือไปคือเก่าก่อนเด้อ อืม
ดอกใหญ่ครับดอกนี้
เดี๋ยวที่น้องเยาบ้าน โอ้ยแต่มันเก็บสาเพิ่นถือว่าแล้วเนาะบ่สาดอกเนาะ ปาด
เบิ่งกันยาวๆเลยครับผมพี่น้องคลิปนี้
วันนี้ยาวเก็บค่อยๆไปน้ำกันเก็บแบบสะอาดนี่ละ ว่ามันสิบ่ได้เก็บเห็ดละโงกแล้วปีนี้ นะคะเนาะ อุ้ยย่องไปแห้งกับบ่ได้เด้อนี่มันจะไข่เด้อนี่ค่ะเฮ้ย
อือหือ เหยียบเหยียบเหยียบ
เหยียบหากันเด้อ โอ้นี่ก็ไข่
เหยียบไป
อะ ตาย
เก็บไปพี่ไปก่อนใส่พี่ มันจะเหยียบครับผมเก็บทางยางก่อน เบิกทางยางก่อนเคลียร์ไป นี่เลย
มีอยู่อยู่นี่หักบ่เอาดอกให้นั่นซะ
อืม อืม
บ่เอา
เอาเอาเอาเลยตัวนั้น
เอาแต่นี่
สายล่อฟ้า
<laughs> ไปรอฟ้า
ใกล้ทางครับผม
โอ้ย ส่วน อุ้ย คือสิเบิดแล้วเนาะมองนี่เนาะ โอ้ยเอาให้เมืองจ้าจ๋าก่อนเด้อค่ะเด้อ
โอ้เต็ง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 
อืออือ
เต็งเต็งเต็งดอกเห็ด ถ้าเชื่อตัวนี้ออกหน้าหลายข้างหน้าอีกนะเชื่อน้อยๆพี่นะ
ใช่นี่บ่ โอ้บังกล่องนี่บ่
บางกล้อง
โอ้
อืม
ฮัดพุ่นน่ะจังดอกสามสี่ห้า เฮ้ย
หาดอกก็บอก
อืม โอ้ยมื่นมื่นดอกคนก็เลย
อืม
กระตาลูกเนาะ เอากระตาเข้ามา
เข้าใกล้ๆตัวกระตาก็ได้
อืม นี่
โอ้
พูดเลย นี่ ขึ้นมาเป็นปุ่มเป็นงวนหลด อืม ตัดตีนเอาก้อนตัวนี้ ให้มันเป็นเสื้อก่อนเอาออกไปเบิดคักหลายจะบ่เกิดได้ปีหน้า เนี่ยมาพี่บัดนี้
ปีนี้มันออกหลาตัวดิ
ฮะ
ปีกายมันเก็บตัวเดือนมีนา
ว่ามันจะบ่ออกแล้วเนาะปีนี้เนาะ
<coughs>
ยังออกอยู่ โอ้ยเกือบบ่ได้กินเห็ด
มันต้องออกคู่ปีแล้วเนาะเห็ดแม่
ฮะ
เห็ดก็ออกคู่ปีแล้วน้อง
จักแล้ว
แต่ว่ามันสิออกหลาออกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับฝน
ว่ามันออกคักละปีกายนี่ก็ยัน บ่ออกอีก
อืมออกคือเก่าเป็นน้ำฝนฟ้าอากาศ
ฝนเฮาจังมาซาแน่เนาะค่ะเนาะปีนี้เนาะ
อืม
อุ้ย
มีจิบไหม อืม
เห็นไหม
มันบ่เปื้อนก็บ่ต้องปาดมันออกหลาย
เป็นตะแท่งเนาะเอ็ดมาเลาะแม่แหละ ห้ามเขา
นี่น้ำขานี่น้ำขานี่
ใส่
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยอืม เอามันซะโอ้ ดอกจูมมันมีแล้วเอาละดอกจูมก็ได้
ใส่จุ่มใส่
นี่เราน้องสิเหยียบนะบางอย่าง อืมปาดออกหลายแท้
ออกโลดตัว
อู้เสียดาย
ปาดไว้กับบริถิ่มเด้เนาะค่ะเนาะเป็นเสือคือเก้า ก็กินปีหนาปีหื้อนี่ไหม
อืมเคลียร์เคลียร์ เอาละเอาละเอาซะ อู้ จนก็เหยียบมุนซะละ
ไว้
เอาเอาในเงานี่
ฮะ
เอาเอาในเงาไปฟังคนบ่
เออ
ครับพี่น้องเงาใหม่ครับผม นี่แหละครับกกอพี่น้องเอ้ยนี่ลำต้นมันครับผม
เอาคือบ่มาเขามุมกล่องเขาทางคุณบ่
กกอเถอะ อืมว่าว่าเอาที่ไปข้างบนละ
ก็นี่
มุมกว้างก็ได้ มุมกว้างกัน เอาดอกคือเบาสนอง
เออ
มันคือเบา
ไว้ละไว้ละ มันบ่เห็น
เขียนไม่เอาก่อน ครับพี่น้อง
โอ้ย ทิ้งแห้งกะย่านพี่น้องตาลายกล่องสั่นแม่นบ่
อืม
อดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
สั่นอยู่ตัวนี้ยังสั่นอยู่นี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนเด้อ
ของงามตัวใหญ่มันหักเด้อ
ปาดตีนก่อนเด้อค่ะตัวนี้ ขี้ดิน เสร็จละเบิดระบทางนี่
ยังยัง โอ้ไม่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 จับไม่ออกนี่ เออเออโอ้เตียงแล้วพูดถ้าพูดเฮ็ดดอกเฮ็ดขึ้นน้ำแล้วพู
โอ้ไหนคะ
ช่างถูแล้ว
<laughs>
ติดคือน้ำใหม่เลยเห็นป่ะ
ใส่เดี๋ยวนี้
มือบัง ยกขึ้นใหม่ฮะจับขึ้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับขึ้นได้ตีขึ้นน้ำใหม่พี่เห็นบ่ครับพี่น้องพี่ ดอกเฮ็ดตีขึ้นน้ำใหม่ง่ายขึ้นมา
โอ้
เออ
อ้าอยู่ในไต้ไม้ก็มีบัดนี้
อืม บ่ไต่ยังไงเราเจ้าของ
อันนี้
ดึงขึ้นเนาะมันติดอยู่น้ำใหม่เนาะ
อืม
ยังอยู่ได้สองสามดอกเลยอยู่ทางนี้นี่แหละอยู่ทางนี้แหละอยู่ในกล่องนี่แหละ
ใส่ บ่เห็นเลย
อืมเห็นไม่จิ้มเอา มีดจิ้มเอา ระวังอืม เสียแมงว่าเพิ่นเฝ้าดอกเฮ็ดอยู่เฮ็ดจังได
เอาพี่เด้
นี่อยู่กลางเลย
เมื่อละบ่
อยู่กลางเลย
นี่
อืม
ใส่บ่บ่เห็นเด้
นั่นละนั่นละ ใต้ขี้ดินมันนะ เออ นี่แม่นี่แม่
นี่
เออ
บ่เห็นเห็นเนาะโอ้ยดอกน้อยก็ อยู่ใต้ไม้อยู่ใต้ไม้ไม้เต็ง
โอ้ย โอ้ยอย่าบ่น้อยแล้วเนาะป่านนั้นเลย
นี่
ดอกพอดีคำตัว เอาเด้ซุมนี้ก็ได้หลายเราตีนเราตีนกระตาแต่กระตาเตียงไว้อยู่น้ำมันนะ เห็นบ่
นี่บ่
อืม
โอ้
นี่ดอกขาวเลยฮะ
เหลืองเลย
นั่นบ่
อืม
น้องขาวเขาบอกครับผม
มาทางพี่บ่
เอ้ยดอกเหลืองเอาเลย อืมโอ้ยยังหลายดอกอยู่ตัวนี้พุ่น
น้อยเพราะว่าพี่ยังสี่ดอกเด้
แม่นบ่เอาเก็บเลยเก็บเลยมุมกว้างเห็นอยู่
มามันมันหน่อยบ่มันหน่อยตัวนี่
โอ้ย
ปาดหมู่เดียว
ธรรมดาบ่ หมู่สามร้อยดอกบ่อยู่ยังวะ
ว่าแม่นอันหน่อยๆบ่แม่นตัวนี้แหม ได้ห้าสิบดอกก็เด้นี่
ใส่ในตาน่ะ
เออ
โอ้ยแปะร้อยแล้ว
พี่นะมันยังมีเด้นี่
มามา
นี่เหงาออกเหงาคักเหงาแน่
อืมให้ขึ้นมา
โอ้
บางอะไรเออมาให้เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวว่าซาเด้อค่ะเด้อเอาอีกเอาก่อน
โอ้เบิดและเวลาในกวนกับตาฮะ โอ้เดี๋ยว นั่นก็ได้ปะเดี๋ยวนี้ที่ต้องหัวขาวพันได้เอาอยู่ นะออกมาเอาเห็นหัวขาวด้วยปะนี่
แห้งบ่ได้ยามันนั่นโอ้ยเหยียบแล้วเท่า เพิ่นน่ะ ตัวนี้มาเอาดอกให้มันอันบานซะ เหยียบไอ้เจ้าเหยียบเด้อฮะ
โอ้ยเห็นอยู่ เอาเลยเอาเลยจุ่มมา จุ่มนี่จุ่มนี่จุ่มนี่เอาเลยนี่
โอ้ปาดเดี๋ยวก่อนเด้อ บางคนเพิ่นสิว่าคือจิ้มคักจิ้มแน่แท้เพิ่นสิว่า ปาดออกก่อนเด้อค่ะเด้อ
นั่นละเสื้อมันปีหน้าบ่ปีหน้าแล้วฝนตกอีกรอบหน้าก็ออกอีกเลยนี่อยู่ใต้ก็มีนี่ล่ะ ใต้ก็มี นี่น้ำมันนี่ ตัวแรกค่อยเอาก็ได้ซุมนี่
เออบ่ต้องอันนั้นดอกเอาแต่ตัวดอกมันเหลืองๆนี่เอาอยู่บ่นี่ค่ะ
เอาเอาตัวหนาวมันเหลือง มันแรกค่อยเอาอีกครับผม มันเป็นไข่อยู่
คันพี่น้องบ่มาพอก่อนเนาะ
บ่บ่บ่มีไฟมาดอก
พี่น้องมาพอแล้วเอาแล้วก็แล้วไปตัวเฮ็ดจังได
บ่มีไฟมาดอก
มันอยู่ข้างทางค่ะนี่
หมายนี้เขาเซ็นสัญญากันแล้ว
เซ็นสัญญาบ่
เซ็นสัญญากันตลอดชีวิต เก็บตลอดชีวิตครับผม หมายนี่เดี๋ยวครับพี่น้อง เรียกว่าที่ว่าที่อีสานขี่คุยพี่น้องเอ้ยหมายเนี่ยสามร้อยดอกบ่อยู่ครับผม
สิคุยบ่
หืม
ว่า พาจะมือขามันเนี่ย
อย่างแรงเลย อือหือ ปลาหลากหลายนะครับผม พี่น้องนี่ ว่าพี่น้อง
ไว้ อืมไว้เป็นเสื้อ
รอเบิ่ง ซึ่งมันเป็นไข่นะ เก็บดอกงามๆนี่มาสักก่อน นี่ครับพี่น้อง เห็นแล้วงอกขาวครับผม ดอกงามๆนี่ สุดยอดสุดยอด ปลาดอกหลายเท่าไหร่
ปาดออกตัว ปิดบ่ได้ตีนนั่นน่ะก็เป็นเสื้อปีหน้าเนาะ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เก็บไว้ หมดแล้วบ่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในดินี่เห็นละ
ใส่ นี่บ่
เออ ออกมา
อือหือหมกตะอ้ออยู่
เอายาวๆพี่น้องเอ้ยแต่กลางนะครับผม คลิปนี้เก็บกันยาวๆครับผมรายการตัดโตเลยล่ะคลิปนี้สาวเดียวเลยน้องๆเนาะ
จ้า
ไปครับผมจะพาไปเบิ้ง มันยังอีกหลายครับผมเฮ็ดหัน มาแล้วที่ว่าที่อีสานขี่คุยครับผมพี่ครับผม แมนเบิดน้ำมันพี่น้อง นี่ครับ นี่น้ำมันขาวๆนี่แมนเบิดเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวมองแม่ง โอ้มันยังเหยียบเลยเนาะ นี่ครับพี่น้อง ดอกเห็ดครับผมแมนเบิดแตกมันอยู่พยะอยู่นี่พี่น้องเลย ไปซ่าๆไปไว้ผัดลายตาคนว่า
ค่อยไป
พี่น้องนี่ครับผม
น้องว่ามีกันสั้นพี่น้องเอ้ยอุตส่าห์เบิ่งเลยค่ะเด้อ น้ำแห้งก็บ่ได้ ไล่ตาพี่น้องสิไล่ตา
นี่ครับ เห็ดอันนี้เห็ดยูคาโบราณนี่
แม่น
เห็ดอยู่ขมยูคาก็ออกน้ำกันครับผม พาพี่น้องทั่วก็เด้อ เลาะเบิ่ง ครับเสื้อเห็ดครับผมนี่
ว่าเขาจะเอาแต่ดอกมันบานเนาะ
เสื้อเป็นอย่างนี้ครับผม พี่สมุนบานนะพี่ก็มีน้องไอ้หัวแตกไปอยู่มาหยะอยู่พี่ นี่ครับพี่น้องไผ ว่ามัน บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดครับผมนี่มีแต่ดอกเห็ดครับผมน้ำมูนี่ พี่นะพี่น้องเบิ่งเอาครับผม มาแล้วปัจจุบันที่อีสานขี่คุยก็ฮอดสามร้อยดอกอยู่ว่าว่ามาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยพี่ แม่นหยังครับผมน้ำมูนี่คุยล่ะพี่ล่ะแม่นเบิดครับผม
นะ นะ
เดือมเดือมเดือมแม่นเบิดน้ำมูนี่พี่น้องเอ้ยนี่นะ พี่น้องแม่นเบิดได้ครับผม น้ำมูนี่พี่ นี่ก็ได้
นะนะใน้ไตนี่ก็มีได้เนี่ย
เฮ ยแม่นเบิด มันบ่ช็อตเด็ดซ้ำพี่ดอกพี่น้องเอ้ยนี่น่ะแม่นหยังบัดนี้พี่น้องเอ้ยพี่ล่ะ มันจะบ่ให้สามร้อยดอกจังไดพี่น้อง
นะ
แต่พี่พญายิ้มตะฟังพี่ล่ะน้องเอ้ย ครับผม
อ๋อคือทรายปั่นหัวหมอลำ
หืมตายอยู่บ่น้องว่าพญาไปซ่าที่สุดเลยนี่
นะแม่นหมดเลย
ให้พี่น้องครับคัก เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ภาพมุมสูงมาเลยพี่น้องเอ้ย
คุณน่ะ คุณน่ะ
แม่นเบิดครับผมน้ำมันนี่
คุณน่ะโอ้คุณน่ะ เงินเบิดเลยค่ะคุณน่ะ
จอดเด็ดตัวพี่พี่น้องเอ้ยจอดเด็ดนั่น ไข่แข่มันคือไข่อหย่างอันนี้น้องเอ้ย ไข่แข่คือไข่งูเนาะนี่เนาะ ออกจังสีบานพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ไปกันเบิ่งจ้าๆสักก่อนพี่น้องแต่ว่าซุ่มนี้บ้านเอาน้องๆเนาะ
เอาเนาะ
ตอนแรงตอนแรงครับผม น้ำมันนี่ตอนแรงครับผม
ไหนมันบานมันเป็นไข่
นี่ครับผมจุ่มนี่ก็ได้โอ้ย บ่ธรรมดา
ไปมันบานก่อน
ไปไปเก็บเอาซุ่มนั้นสักก้อนบานนี่
มันไหนอีก
เนี่ยซุ่มที่บานอยู่ดิ เนาะเก็บกันตัวหลาย หลังจากที่พาพี่น้องเขาไปทั่วเบิ่งไข่เห็ดละก็ได้ อยากอวดขนาดพี่น้องเอ้ย มันซื้อไผ่ครับผม
บ่คิดว่าสิออกหลายปานนี้เนาะ
แม่นครับผม
แตกมันอยู่มาเนี่ยอยู่
ออกหลาแต่ว่าออกหลายพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
ก็เลยสะอ่อนสะอ่อนอย่างแรงเลยพี่น้องเอ้ย
สอนมันบ่
ก็เลยอยากอวดเอาเลยล่ะซุมนี่ หัวแตกแล้วนะ ตัวนั้นเออ
มันแตกพร้อมที่สิบานแล้วมันนี่
อืม แมนแมนแมนเอาเลยเอาเลยเอาเลย
บ่ต้องเอาตัวนี้
เอาเอาเลย
อยู่ในอยู่ให้มันบานซะ
อืมอืม
มัน
ระวังใหม่เลยพี่น้องเลย เอาไข่เหนียวได้ละ
หลังพัว
มันหักยาวได้อันเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันละโงกขาวนี่
อืมนะ แม่นอยู่บ่
หักหลายแม่น
แม่นอยู่เดี๋ยวว่าเฮ็ดละโงกเหลืองสังเกตเบิ่งมันสิอยู่อัน
อืม อืม
มันจะอยู่อันนั้นน่ะดึงมันขึ้นรถน่ะ
โอ้ ซุ่มซุ่มจูมซุ่มอะไร
พุ่นน่ะอันเดี๋ยวเดี๋ยวไข่อยู่พุ่นน่ะบ่ต้องเอาพุ่นเด้อพุ่นน่ะ
กับ แมนแมนยังยังยังมีอยู่ครับผมยังหลายอยู่
พุ่นน่ะ ยังยังอยู่ไข่อยู่ เอาแต่อันนั้น
เบิ่งรอบแรงพี่น้องเอ้ยเอามาตลอดรอบแรงให้มันบานจังหน่อยก่อน
เราเรียงจะมาเก็บน้ำกันอีกเนาะค่ะเนาะ นี่เอาใส่ละตัวมันเป็นบานนี่ นี่ได้ไอ้นี่เหลืองๆนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยโอ้ยเหยียบซะเนาะเหยียบซะเนาะ
เดี๋ยวใส่ละ
คอยไปเด้ ที่ลายตาขึ้นมาพี่น้อง
โอ้ยไข่หน่อยมันละ
ไข่น้อยอยู่แต่ว่ามัน อ่านได้ไข่เห็ดละโงกเหลืองนี่
มันบ่ดอกมันบ่อันนั้นใหญ่บ่ฮึ
หากบ่ค่อยหลาย
บ่คือเห็ดละโงกขาวเนาะเห็ดละโงกขาวไข่ก็ใหญ่
แมน
โอ้พุ่นน่ะไว้มันอันนั้นเนาะพุ่นน่ะโอ้หลายเติบพุ่นน่ะ
แมนเบิดครับนี่
เอาไว้มันใหญ่ก่อน
นี่ครับแมนเบิดเลยครับนี่ นี่นี่ดอกไม้ลาบ โอ้บ่อยากพีพี่น้องเลย
อืมอืม พุ่นน่ะป้าจุ่มนี่บ่ต่ำกว่าสิบอ้ายจะมึงโลดพุ่นน่ะก็ดินออกล่ะ
อืม นี่บ่
อืมพุ่นน่ะขึ้นเมืองพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
แม่นครับผม
อู้พุ่นน่ะ มันก็สร้างเนาะ
มันก็จะพุดขึ้นมาเรื่อยๆล่ะ
แม่นแม่นพุ่นน่ะเป็นสิบจุ่มนี่ก็เลย โอ้
สามร้อยดอกบ่อยู่ยังวะ
หลายอีหลีว่ะ
เก็บนี่พี่น้องเอ้ย ปลานี่นี่ล่ะ
อืมอืม
ดอกเห็ดครับผมนี่ น้ำมันนี่ดอกเห็ดนะครับนี่ นี่
อืมเอ้า
โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยแหละ
เอาแต่ดอกหัวแตกพี่น้องเอ้ยดอกที่มันนั่นจังหน่อย เอาพอได้แกงครับผมแต่นี่ก็จะเตรียมเกือบเต็มตาแล้วน้องเนาะ
จ้าหลายเติบแล้วนี่ก็
โอ้ร้อยก็ดอกพอได้ก็ได้ ยังอีกประมาณสักสองร้อยพอละ ที่เหลืออยู่หัน
อีกแค่สองร้อยดอกวะ
เอออีหลีได้
โอ้ย
บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยมานี่โอ้ได้การได้การ
เนาะบ่คิดว่าเฮ็ดสิออกปานนี้เด้ จ้า นะคะคลิปนี้กะ คลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะอย่าลืมนะค่ะเป็นกำลังใจให้ช่องที่นิสานเฮาอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ว่าเฮาบ่ได้ลงคลิปโดนค่ะก็อยากมีภารกิจหลายๆอย่างนะคะช่วงนี้กรีดยางเองค่ะพี่น้องภาระหลายลูกหลาย <laughs> ค่ะ
ทั้ง ทั้งยากแน่ทั้งเฮ็ดกับบ่ออกแน่ละพี่น้องเอ้ย
จ้า
เพิ่งเริ่มออก
ฝากพี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องถิ่นอีสานคือเก่าเนาะค่ะแต่ว่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ อันเพื่อสิได้แจ้งว่าอันถิ่นอีสานเฮาอันสิไปหาคลิปหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเฮาได้มองอีกเนาะค่ะเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ